ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไร อยากให้เราสมปอง
นึกเอาแต่ใจตามลำพัง แม่ ฉันมองแต่ยิ้มยิ้มเป็นยังไง
แล้วจะไม่มอง ไม่มองน้องอายอะไร
ใจ
แล้วเมฆมาทับตาแล้วดวงดาราก็น้องใหม่
ไปเป็นกอง
เลี้ยวมอง
อุ๊ยน้องนี่น้องของแม่เปล่าคะ
โอ้ ดาราโอ้
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทัน น้อง ทัน
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงจะ อยากให้เราสมปอง
นึกเอาแต่ใจตามลำพังแน่ฉันมองเลยอยู่ว่ายิ้มเป็นยังไง
ฉันไม่มองและจะไม่มอง ไม่มองน้องอายอะไร เมฆมาทับตาแล้วดวงดาราก็น้องใหม่
ว้ายดูสิช้ำไปเป็นกอง
โอ้แต่ร้องสิท่านจะเลี้ยวมอง เอาครับ
พี่อิมช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ ค่ะพี่อิมนะคะล็อกอินอิมอิมนะคะ เป็นแฟนคลับเติ้ลรุ่นแรกๆเลยค่ะ <laughs> รุ่นเดิมมากเลยค่ะ มาจากเพชรบูรณ์ค่ะ จะเป็นแฟนคลับเติ้ลคนเดียวตลอดไปค่ะ ค่ะเป็นตัวแทนมาจากสสวอันนี้ย่อมาจากชมรมรุ่นสูงอายุใช่ไหมคะ
คนไหนเป็นสวบ้างคะ
สาวสูงวัย ถึงแก่แต่ก็มีไฟอยู่
ค่ะ พี่เต้ยมอบรางวัลให้พี่อิมนิดนึงค่ะ
ค้างด้วยครับ
หอมด้วย